Titta, mamma.
อืม มามาติดต่อ อยากเอามาขายเองพี่น้อง ขายป๋อง บักหล่า เพิ่นสนุกเพิ่นได้ยัดในนั่น Akta fingrarna.
What, mamma?
Ja, varsågod Melvin. อันนี้ลูกอ่ะ
Yeah.
เอาเลยเร็ว
Okay.
เร็วๆครับ เดี๋ยวร้านปิดละ
What?
Ja, de stänger snart.
What's not we?
Ja, varsågod.
Okay.
Andra sidan, så ja. เอานะ ไปลงไปเก็บไป ตัวเนี้ยไป ลูกกับพ่อลูกพี่น้องเอ้ย อืม
Wow.
แมนวิน กินได้ไหน
Mama.
อืม Just det. De har en kvar. Här.
What? Hey.
ว่าอย่าโยนใส่แม่ล่ะลูก เท่าไหร่ ยี่สิบหกคน อืม เอากด Trycka den gröna knappen.
Huh. Ah.
ยี่สิบหกคน
Okay.
อ๋อ อันนี้ใช้ได้ถึงหนึ่งปีเลย เขามารับเอาเงิน
No!
ภายในหนึ่งปีก็ได้
Bye. No, my.
โอ้ ก็ดีกว่าร้านนั้น ร้านนั้นหกเดือนบ่ มันก็จำบ่ได้ อืม โอเค บ๊ายบายจ้ะ Vad säger man? Tack så mycket. อืม เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ให้เด็กหน่อย ดอกไม้
Yeah.
ต้นสวยๆงามๆพี่น้อง ดอกไม้สวยๆเน่าพี่น้อง สาม ห้าลูก เออไม่ใช่ห้าลูก ห้าลูกสิบห้าคน Vad gör du, Evelina? อ๋อหนูเก็บใส่แล้วเหรอ ซอสมาซื้อแฮมซื้อแซลมอนพี่น้องซื้ออาหารคริสต์มาส <coughs> นี่เพิ่นหยังก็จะมาอบอยู่ในเตาอบ เพราะว่าจะซื้อชิ้นเล็ก เล็กกว่านี้ก็บ่มี เขาจะขายโล up ขึ้นไปโลละเก้าสิบเก้าโครนอันนี้มันโลครึ่ง แล้วมันมีแต่ใหญ่ๆเขาจะเขาจะขายเฉพาะสองโลสามโล up อันนี้น้อยสุดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเด็กน้อยก็พอเด็กน้อย เบิ่งเพื่อสิได้เข้าบ้านพี่น้อง Ja men ställer du upp? Nu ska vi gå och betala nu. ค่อยเจอกันพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย ต้องฟ้าวซื้อเพราะว่าคนฝรั่งเขามาซื้อของ และแฮมอะมัน เขาต้องซื้อไปไว้หลายแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเขาไว้กินแช่นานแม่นบ่ล่ะ สวัสดี